เวลาเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็น้องก็อยู่คนสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ พี่เฟิร์สก็มารอน้องครับ น้องเฟิร์สรอน้องตลอดเลย น้องเฟิร์สมารอน้องยูนะฮะ น้องยูพูดคุยกับแฟนคลับ สุดท้ายแล้วครับน้องครับ ตอนนี้ก็ลงเบิดแล้วครับ ศิลปินลงเบิดทุกคนแล้วครับ แฟนคลับก็มาถ่ายรูปกับน้องครับผม วันนะ ครับ
แฟนยูกิ
ร้องเพลงได้พร้อมเด้อครับพี่น้องร้องเพลงอัน จากใจยูกิพร้อมเด้อพุ่นน่ะแฟนคลับก็ได้ เพิ่นเพลงว่า
แฟนฟังให้ความเมตตา
บู๊ร้องเพลงได้พร้อม พุ่นน่ะ
เป็นปากกา
ร้องเพลงกันจากร้องเพลงจากใจยูกิได้พร้อม
ขอถ่ายรูป Take a photo with me
เออ
อันนี้ people อันนี้ต้นเดียวอันนี้ต้นมอไอ้เจ้า
เออ
ทำ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ร้องไหมเนี่ยร้องไหมเนี่ยร้องเพลงจากใจยูกิไหมเนี่ย
ในห้างพี่หนุนก่อนพาดีชพลช่วยหนูอีกที
เออตัว
แล้วคือหยัง
ยูกิเพชรปากกา
ไม่ใช่ชุดเหลืองที่เอามาเอาเงินเอาอ่ะ
ว้าย
พูดเดี๋ยววะ
ขอบคุณแฟนๆอยู่สู
เออ
ยูกิเดี๋ยวอัน
อย่าไปทางของผมไม่
หารากนี่ชี้เย็น
อีหลาหัวพี่น้อง
เดี๋ยวหัวใหญ่เด้อ
เดี๋ยวออกเออ
หัวหลอก
อย่าขอ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงจากใจยูกิเป็นปากกาไม่รู้ล่ะ
ขอบคุณ
แฟน
เราเบิร์ดจากชัยภูมิ
เออเออ
เดี๋ยวก็สีบาเด้อเอาบอกกับว่าเจเล็กแล้วห้องบ้าน จากชัยภูมิ
เมื
เมืองภูกา
พ่อพญา
แล พ่อสวรรค์บ้านเกิดเมืองแม่
เออ
วันนี้มาไกลจากที่แรมรอ
นี่มือกลองพี่น้องเออ
หอบเอาความฝันมุ่งหน้าสู่เมืองอุดร
ใต้ชายคา
หัวหน้านกพงศกร
ม่วนน่ะ
ให้ ได้มีวันนี้
เอาได้
จะขออีกมันสิห่างของเพิ่น
มึงไปดูมึงไปเก็บนางลานซอยเพิ่น
ไอ้
บอกเลยนะเก็บนางลานช่วย
เดี๋ยวอีฉี่ขา
อุ้ย
ขอไปดังหมองนี้ได้บ่
ได้ครับขึ้นมา
ไม่ต้อง
จะถ่ายรูปบ่
หนูขอขึ้นไปนั่งบัลลังก์เลยบอ
ขึ้นได้ขึ้นได้ดับแชร์กับน้องพงศกรจบ
มึงไปเคลียร์อะไรกับเขา
หนูขออนุญาตด้วยหนูถ่ายรูป
เอาขึ้นมาขึ้นมา
นี่
อยากถ่ายรูปครับครับครับได้อยู่ได้อยู่เอา ขึ้นมา
นี่มา
พี่
ป้าแฟนมันแท้ยูกิได้เนี่ยลองฮอดเพลงจากใจยูกิได้เอา
จวดตะแกคำแดกหอดคำสุดท้าย
ป้าตัวลิลิตเป็นอดีใจเนาะหล่ะเนาะ ครับ
ขอบคุณแฟนๆที่
อีหลี
ขึ้นมาโอ๊ย
10 นิ้วพนมกงกราบไปก่อน
โนวัชราพร
บ่แม่นบ่แม่นคนละเพลงบ่แม่น
คนละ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 คน
มาขึ้นมา
อยาก
เดี๋ยว
เป็นแม่ชัดจริตเป็นลูก
ไทย
ลาบันเขียนบ่ได้เข้าใจแม่เพิ่นหวังโอ้
มันคนละกวนคนละกวนเนี่ย
ถาขึ้นมาแล้วถาขึ้นมา
อยากให้มีงานทำ
มา
อยากให้
คอยเก็บเวที
มีงาน
เอออันดิเพิ่นเอาออกให้เจ้าตัวนั้นเพิ่นจะออกของมายังไงหั่นดิเอออันดิ
สบายใจพ่อครับแม่
พอแล้วว่าสั่นเมื่อกับไทยหลุดเนี่ยได้ไทยหลุด
มาขึ้นมา
นั่งมันลั่งดิบัดนี้
คุณพี่นี่เสียงไฟสอง
แฟนครับยูกิเพ็ญผกา
ยืนคู่กันนี่
ลองฮอดเพลงจากใจยูกิได้บัดนี้
จากไอ้
จากได้ก่อจากได้
เจ้าจะไปลงช่องใด
เร็วขึ้นมา
ไปลงช่องไหนฉันจะไปหัวเราะ
ไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเด้อ
ยูกิใหญ่
เขาไปเบิ่งในช่องแบงค์นนทชัยเด้อ
น้องน้องน้องขึ้นมานี่น่ะ
เฝ้าเขาไปแช่พร้อม
ขออนุญาตบาทคำเด้อ
ไปเบิ่งในช่องเขาเด้อช่องแบงค์นนทชัยไปเบิ่งเด้อสิลงมื้อแลง
แรงมันบ่
แม่นไปเบิ่งเลย แบงค์นนทชัยพิมพ์เข้าไปเลย
ติดตามนนทชัย Official
โอ้นั่นละ
เดี๋ยว
มาถ่ายคู่เดี๋ยวนี่นะนั่งบัลลังก์
นั่งบัลลังก์พร้อม
เป็นแฟน
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเร็วๆขึ้นมา
เดี๋ยวนี่กูญาติอันนี้ได้ดิบัดนี้ญาติ
เฮ้ย
ยูกิเป็นประกาศเธอมาทำ
มาฉันจะถ่าย
ลาลาคือก็ระวังอยู่ที่มึงลูก
คือ
เออลาคือมึงนี่ลูก
คู่เดียวโอ้ยญาติญาติญาติ
ระวังลูกระวัง
เธอจะลงไปบอก
นางเปิด
ถ่ายรูปบัลลังก์
กูคือไม่ใช่เพชรประกาศเขาว่าสัตว์
จับกันไม่พร้อมมาอยู่นี่
ได้ไหม
เอายิ้มงาม
เดี๋ยวอยากขึ้นไฮโดรลิกได้ไหม
เดี๋ยว
จะยืนข้างบนปืน
เขาเจ้าเก็บแล้วเขาเจ้าเก็บแล้ว
มึงจะไปอยากขี่ไปขี่อูนะคนนี้นะ
ติดตามวงมานานแล้วนะเนี่ยติดตามวงนานไม่หกมานานแล้วเนี่ย
เออจะให้น้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนชุด
ให้ขอลองได้ไรขอลองขอลองได้ไรเฮ้ยขอลอง
เอายิ้มงาม
ปีหน้าที่มาสังกัดวงเจ้าเด้ออาย
เออเอาไปสมัครไปสมัครเลย
ขอเรียนจบแล้ว
ครับ
ขอที่มารัฐามณี Official
เออไปเสร็จแล้วคือให้น้องไปเปลี่ยนชุด
ให้น้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เดี๋ยวใครก่อน ผู้จัดการเข้ามา
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สมารอน้องนะดูแลน้องอย่างใกล้ชิดไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าพี่แบงค์ก็ดูอยู่พี่แบงค์ก็ดูอยู่พี่เฟิร์สก็ดูอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแฟนๆอันนี้เป็นแฟนคลับน้องก็น่ารักมากครับ
แล้วขาเร็วๆ
แฟนคลับน้องน่ารักน้องก็ชอบพี่ชอบนะ
เอ
องามแล้วงามแล้ว
ไม่ใช่สุดเหลืองอยู่ใส่มานะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาลาลาลาเขาเจ้าขั้นขั้นขั้น
ยังไอจะกี่ขอเพลงหนัง
ออกมา
ไม่เอาไปนะเอาไปนะ
เออว่าไงเขาจะมาเก็บเพื่อไม่มาเก็บเลยลูก
เอ็งต้องลงหลังห้านเอ็งเป็นหมอลำ
จากใจยุกีไม่รู้เหรอ
จากใจยุกีนี่
ลูกกลับไปถ่ายกับไอ้นกได้บอก
จากใดจากใด
จากใจยูกิเพชรปากกา
โอ้ยปวดหัวเลยแบ่งนุ่นจะใช่ไปเบิ้งนี่ได้เดี๋ยวลงมาแรง ตอนเช้าตอน
เดี๋ยวไอ้ ชมนะ
ไอ้
จ้า
ไอ้
บ่ฮักเนี่ยแม่นบ่
ไอ้เอาลงเพจใดนี่
อันช่องครับช่องแบงค์นนทชัยครับเอาไปลง
แบงค์
แบงค์นนทชัยทั้ง YouTube ทั้งเฟซไปเบิ่งเลย
ชื่อไอ้บอก
แม่น ไอ้จะไปลง
แบงค์นนทชัย
ครับ
พี่แบงค์
ชุดเหลืองอยู่ใส่
โอเคครับพี่น้อง พ่อหอมปากหอมคอครับน้องลงมาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันเด้อครับ ขอบคุณทุก ๆ คนครับ